เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เก่งนะคะ
สวัสดีครับผม
ไม่เป็นไร
ผมทำงานอยู่ต่างประเทศครับ
อ๋อโอ้ What's your name?
โอ้คนไทยครับคนไทย
What's your name?
อ๋อ
What's your name เฉย
Where you come from?
What the hell?
แต่ว่าเบอร์หนึ่งครับ Are you single?
คะ Again please.
เราไม่รู้
พี่เมฆพี่เมฆ
อยากจะถามว่า Are you single คือ
พี่เมฆเอ้ยอย่าพึ่ง
คุณโสดหรือเปล่า
พี่เมฆ
อ๋อ
พี่เมฆโอ้พี่เมฆ
เอ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนวะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะยิงไม่ตาย
เฮ้ยเธอระวังเธอระวังเธอระวัง
มาแล้ว คนจิบเลย
เอ้ย
ต่อยผมทำไมอะ
บอทปะ
จะต่อยบอ
บัตร
แต่ให้หมดถ้าเบอร์หนึ่งตายเนี่ยผมไม่มีแรงเลยนะผมออกเกม
ขนาดนั้น เชื่อได้ปะเนี่ย
ได้ฮะ
เอกดูจากเสียงดิดูจากเสียงนี่เท่าไหร่ ดูจากเสียง
ให้ทายค่ะอายุเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่
ให้ทายอะไรประมาณ 17
ประมาณเสียง นั่นแหละ17ประมาณสัก 20อ่ะ
ถูกไหม ถูกไหม
19 20
ไอ้ยี่สิบว่า17วะ
เออเสียงเด็กอยู่เลย แต่แบบยังสาวๆ
เอ้ย
อ่ะเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
มีคนมาหาผมมีคนมาหาผม
ไม่บอกดีกว่าอยากเป็นเด็ก
อ๋อแสดงว่าเกิด
โตแล้วโตแล้ว
ยี่ยี่สิบ
ประมาณนั้น20 21ถ้าพี่เมฆเดี๋ยวมัน
ช่วยผมด้วยครับมีคนมาหาผมครับตรงสโมกครับ
เราก็กลัว
เบอร์ไหนคะเบอร์ไหนคะ
เบอร์โทรศัพท์เหรอครับ
เบอร์สองเหรอ
มาสองมาสอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีตะโคบผมปะ
เอ้ย
ตายตายยัง
เอามาอยู่หลังรถหลังรถ
ตายยัง
อย่างพี่เมฆ
ตายยัง
ระวังหลังรถนะ
เจอแล้ว
เข้าบ้านเขียวแล้วเขาเข้าบ้านเขียวแล้วเข้าบ้านเขียวแล้ว บ้านนะครับ
เข้าเลยไหม ฮัลโหล
ในบ้านปะในบ้านปะ
ไม่ใช่
อ้าว
โอ้ยโอ้โห
ไม่ใช่ครับใช่ครับตรงร้านกาแฟ
มีตัวอยู่ขวาด้วยค่ะ
เก็บเสียงเก็บเสียงเอ้ยเบอร์สอง
ลงลง
เบอร์สองขึ้นมาจบแล้วนะ
ลงมาก่อนครับลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
ครับครับครับ
ตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะครับ
ชาร์จหน่อย
พี่เมฆโชว์หน่อยพี่เมฆโชว์หน่อย
นอกไปดิครับ
โอ้ย
ไม่ต้องเล่นครับ
โอ้ยเค
หมดยังครับ
เอ้ย
ไม่หมดค่ะไม่หมด
เอาเรื่องมา
กระสุนนิดหมด
โอ้ยเอาเรื่องจัด
กระสุนนิดหมดฮัลโหลฮัลโหลไม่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  กระสุนนิดหมด ไม่ กระสุนเหลือหนึ่งนัด
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
เอามันอยู่นี่ไม่บอกผม
นี่ขอโทษนี่ขอโทษนี่อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่
อยู่ตรงไหนบ้างคะอยู่ตรงไหนบ้าง
อันนี้บอทนี่บอท
อยู่ตรงไหนอีกคะหมดยัง
ยัง
ยังครับยังครับตรงนั้นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นอีกตัวหนึ่งบ้านเขียวครับ
โอเคค่ะเข้าชาร์จเลยไหมคะ
มา
เข้าชาร์จเลยไหม
ได้ครับได้อยู่ครับเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอเค
ผมวิ่ง
เราปั๊มยาแป๊บหนึ่งค่ะซ้ายมือมาค่ะ
ให้แล้วนะ ไม่ทันแล้ว
โอ้โหอันนี้บอทหรือคนคะโอ้โหเปิดใจโลนี่งงมากเลยค่ะ
ใช่บอทเมื่อกี้บอทครับ
เมกขอยาหน่อยขอยาหน่อยมียาปะเนี่ย
ลงมาแล้ว
ใครปั๊มยา
แบนเดดอะไรก็ได้อะ
ไม่มีระเบิดอะใครมีระเบิดขึ้นไปชั้นสองเลย
ไม่มีค่ะ กระสุนก็ไม่มีค่ะ กระสุนก็ไม่มีค่ะกระสุนก็ไม่มีค่ะ
พี่เมกไปวางพี่เมก
หมดตี้ได้ใช่ไหมครับ
หมดตี้แล้วค่ะหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขนาดเขาเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
ไอตัวบอดหายไปไหนเนี่ย
ปิดทำไมอะ
เปิด
เล่นไม่เป็นค่ะเพิ่งหัดเล่นใจโล
โอ้ ไม่มีใครเชื่อแล้วเนี่ย
ทำไมคะไม่เชื่อ
ดูจากการพูดการอะไรโอ้โห
คนหนึ่งผมก็ไม่เชื่อผมถึงไม่เปิดใจโล
ฮะ
อันนี้ไม่เป็นเขามันต้องไม่เปิดจานโลดิ
ก็มีเพื่อนให้ฝึกไงว่าเล่นใจโลมันเล่นง่ายก็เลยอยากลอง จะเผื่อจะได้เล่นเก่งขึ้นแต่ก็
นี่แค่ลองนะ
พอได้
นี่แค่ลองนะ ถ้าเล่นเป็นจากขนาดไหน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่
ถ้าเล่นเป็นก็ดีสิคะจะได้ดูแลตัวเองได้ เฮ้ยเป็นลั่น จะได้ไม่เป็นภาระคนอื่นไง
โอ้ยเบอร์หนึ่ง ไม่เป็นหรอก
มีเบอร์เอ้ยตรงนี้มีคนแปดนะคะเบอร์ละ
<laughs> มันแทบมาลักอะ
เงียบกริบ
เปิดร้านอะนี่
คุณนิด นิดเล่นไม่ค่อยเป็นไงมันมือชอบไปโดน
นี่ขนาดยังไม่เป็นนะเนี่ยถ้าจะเป็นจากขนาดไหน
เมื่อกี้มันฟุกเฉยๆนะคะมันไม่เห็นนิดอะถ้ามันเห็นนิดนิดก็ตายแล้ว
โอ้ อืม
มันชอบหันหลังให้นิดไง นิดก็เลยยิงหลังมันซะ
หลังแตกไปดิใครเจอโฮโลบอกผมนะ
อะไรอะ
โอ้
หัวเราะอะไร ก็นิดเล่นไม่เป็นจริงๆนี่นะ
No.
นี่เอาไอดีใครมาเล่น
เปล่าค่ะเปล่า
No.
มีตัวเองปั้นเองนะ
เพราะว่านิดเล่นไม่เป็น แล้วนิดก็พาเขาไปชาร์จจะพาเขาไปตาย แกล้งแกล้งแกล้ง
รักสะพานเนี่ยพี่เมฆ
แกล้งเขา
อืม
บอกว่าเขาจะแบกนิด
โอ้กระตุกพี่เมฆกระตุกกระตุก
ไม่เป็นนะเนี่ยครับ
เจอคนบอกผมแบบ
เฮ้ยคนขับรถมาแล้ว
โอ้โห อะไรไปล่ะ
อืม
ล่นล่นล่นตัวนึงตัวนึง โอ้โหตีเลย เย้ย
หมดตี้เลยครับ
โอ้โอ้ โอ้เกิน โอ้เกิน เออนิดครับ มันไม่ใช่แล้วมั้งนี่แบบนี้
มีนี่อีก
มันฟุกค่ะมันฟุกมันฟุก
โอ้มันไม่ฟูแก้วมันไม่ฟู
คือคือ คือนิด
มันไม่ฟูแก้ว
จริงๆค่ะฟุกจริงๆค่ะพอดีวิ่งเข้ามาแล้วมันไม่เห็นนิดอะค่ะมันไม่เห็นนิดจริงๆนะ
เฮ้ย โอ้ โอ้
คือ
แต่ไอช็อตเมื่อกี้มันไม่ใช่นะครับ
จริงจริงๆนะคะจริงๆจริงๆ
คือแบบ เฮ้ย ไม่จริง <laughs> ไม่จริง
คือ
ผมไม่เชื่อแล้วเนี่ย
มันฟุกจริงๆนะ
ไม่เชื่อแล้ว
จริงๆคือมันวิ่งเข้ามามันไม่เห็นนิดจริงๆค่ะมันยิงเบอร์ไหนอะที่อยู่ข้างนอกอะมันยิง
โอ้ไม่ฟุก
ยิงผม
แต่เบอร์นั้นอะ
มันไม่
ยิงผมยิงผม
ใช่ยิงแต่เบอร์
มันไม่
มันยิงผม
สามอะ
จริง มันจอดลงมาปุ๊บมันเข้ามันชาร์จมากเลย แล้วคุณนิดอยู่ข้างล่างด้วยโอ้โห
ก็
มันโหดเกินท่านเมื่อกี้เนี่ย
โอ
เป็นผมบ้อกว่าทำไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่โหดได้ไง กูยิงมันไปชนกูยิงมันจะตายไล่ตัวแล้ว
ดูดิเก็บสาม
ในรถอะ
ยิงล่นไปแค่ตัวเดียวอะที่เหลือโดนเก็บหมดเลย
ใช่
เออกูยิงรถไปตัวมั้ง
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ข้างนอกอะยิงเจ็บมากแล้วนิดก็เลยยิงได้สบายสบายเลย
เอ้ยโอ้โหไม่ใช่โอ้โหดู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 
จริงๆค่ะจริง
เออ
กูยิงเนี่ยเจ็บมันก็โดดลงมาต้องตัวหมวกแดงตัวอ่ะ
ๆใช่ใช่ใช่
ยิงไปแล้วต้องตัวแล้ว
คือถ้าพี่เขายิงไม่เจ็บนะโอ้โหนิดจะตาย
ใช่หรือเปล่า อีไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ ยัดเยียดไป เธอยอมรับไปเธอยอมรับไป
อ่ะใช่ก็ใช่ อืมใช่ก็ใช่อ่ะใช่ก็ใช่
ใช่ละ ใช่ละ
ใช่ก็ใช่ครับ
มันจะเอาให้เธอจำได้อะ
ใช่ใช่ใช่ มันวิ่งมาแบบงงๆอะค่ะเมื่อกี้
เนี่ยมันมาวันเนี้ย มันมีเข้ามาวันนี้นะ
ใช่ใช่มันวิ่งมาแบบงงๆอะ
เฮ้ยเก็บหมดตี
มันวิ่งมาแบบงงๆอะ
เออ ผมยิงบนดาดฟ้าอยู่ไงแล้วก็
มันเจ็บ มัน
ผมมองอยู่อะเฮ้ย
เจ็บหนักแล้วไง
ครับเฮ้ยอะไรเนี่ยโหดเกินมาที
เจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว
มันฟุกจริงๆนะคะ มันเจ็บหนักแล้วด้วยแหละ
โอ้โห แต่กูเยอะมาเนี่ย
ทำไมกูตัวรอดอีกวะอีอะ
ผมนึกถึงกับสตาร์ทเลยช็อตเมื่อกี้นี้ ว่าเออไอช็อตนี่นะแบบเออเชื่อหน่อยแต่ช็อตนี้มันไม่เชื่อแล้วอะ ช็อตนี้ผมไม่เชื่อแล้ว
เธอแบบยอมรับไปเถอะ
พี่ จะให้
ให้มันเชื่อสักหน่อย
จะให้ โอเคโอเคนิดยอมรับก็ได้เดี๋ยวถ้านิดตายแล้วจะรู้ นิดจะตายแบบไก่อะตายแบบงงๆอะ
เอ้ยไม่เอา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 
ไม่เอาเถอะ เธอจะตายไม่ได้
ไม่ใช่ คือคอยดูสิแบบถ้าเจอแบบคนที่เขาแบบไม่งงๆอะนิดตายเลยนิดนี่วิ่งไม่รู้เรื่องอะ
ของตีนี้มันงงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
กูไม่รู้กูงงกับมึงอ่ะ
ไม่
เออเฮ้ยพี่มิกโอ้ผมเห็นแบบสถานการณ์เมื่อกี้นี้ชัดเจนเลย
มีน้ำมันปะ
เฮ้ยใครขับรถ
เนี่ยถ้าเล่นไปเล่นตรงนี้ได้นะคะ
นั่นแหละกำลังจะไปเลย
อื้อหือ pro player
เปล่าครับ
เอามีใครขับเลย
ครับดิขับมา
ไม่มีใครขับเลย ลงทะเลดิป่ะนี่
ทำไมนิดไม่มียาน้ำสักขวดเลยไงบอกจะให้ยาน้ำนิดยังไม่เห็นให้เลย
เอาอะไรมาแลกอะ
เอาพี่มิก
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ขับขับขับ ไป เฮ้ย
โอเคค่ะโอเคไว้ค่อยเล่นด้วยกัน
แล้วผม เออผมให้ก็ได้ไหมผมให้รอก่อน
เออ
อันนี้มันใจอ่อนจริงเลยอะไรวะ เฮ้ยบัก
เฮ้ยมีคนหรือ
เก่ง
กี้
เปล่าคะ ช่วยตรวจดูให้หน่อย
ปานเช็ค
ไหนขี่ไหนขี่ดิ
ปานเน่ไปปานเน่ไป
โอ้มีพี่เบกมีแน่มีแน่
เช็คเน่ไป ลูกบ้านเลย เฮ้ย
เป็นลั่นค่ะเป็นลั่น
เฮ้ยโอ้ย
ใจให้หมด
เรียกตีนเรียกตีนเอ้ยพี่เมฆ มีตัวแล้วแบบเนี้ยกระตุกคนนะ ตามผมมาคนหนึ่ง ได้ตามผมมาคนหนึ่ง
คืออะไรคะ
เอ้ยมาอยู่บ้างคะ
อยู่ในบ้านค่ะอ้าว
โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ตามเลย
ขอโทษนะคะพอดี ติดข้อความอยู่เมื่อกี้
ไอ้สัตว์เอ้ย ยิงชุดเดียวหายเลยกูก็3 บวก 3นะเฮ้ย ป่วยเราเล่นลากป่วยเล่นน่าเกลียดชิบหาย มีอยู่ตัวเดียวเลย
เข้าเลยไหมคะเข้าเลยไหม
เข้าเลยก็ได้
เอาเลยพี่เมฆ
แต่นิดไม่มียาน้ำอะนะ
มีอยู่ตัวเดียวมีอยู่ตัวเดียว
รอก่อนนะ
ตัวผมมีเยอะ
นั่นไงไม่ให้นิดไงเป็นไงล่ะ รอก่อน
เอาแล้วผมให้ ไม่เกี่ยวว่าตามผมมาคนหนึ่ง <laughs> ไม่มีใครตามมาเลย
กลับล็อบบี้ไปเถอะค่ะ
สวย
ค่ะ ขวามือเนี่ยค่ะ
ยิงได้ปะ
ได้นะ เอามันจอด
เล่นบ้านเราเล่นบ้านเรา
มันจอด มีตัวบนเขาด้วยนะคะ
เล่นหลังเนินนี่ก็ได้
หลังเนินเล่นไม่ได้ค่ะไม่เล่นค่ะไม่เล่นค่ะ เนี่ยมีตัวนอนอยู่
เนี่ยเออเป๊ะอ่อนแล้ว
ไปขับขึ้นไปใหม่ขับขึ้นไปใหม่ฮัลโหลขับขึ้นไปใหม่ ขับขึ้นไป
กำลังไป
ไปซ้ายออกซ้ายออกซ้ายฮัลโหลออกซ้าย
รู้แล้วรู้แล้ว อะไรของเขาวะเนี่ย
ขับบนนั่นแหละพี่เมฆขับแบบนี้ขับแบบนี้
โอเคค่ะโอเคหมดตี้ค่ะหมดตี้ค่ะ
เนี่ย คุณนิดเนี่ยเล่นเป็น
มีตัวอยู่บนเขาด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ
เล่นเป็นแบบนี้
ได้เลย
กูพลาดแล้ว
อย่าไปกดลักใช่ไหม
เดี๋ยว
น็อกค่ะน็อกหนึ่ง
สวยครับ
ไม่มีสไนนัดเดียวค่ะ
ผมบอกแล้ว
ทำไงดี
อันนี้
ว่าเฮ้ย
นี่ได้หลายอยู่ป่ะครับนี่ได้หลายอยู่
หัดเล่นแบบอ่านเกมแบบเนี้ยมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แบบหัดเล่นแล้ว
ทำไมสโคป
อ่านเกมแว่นขนาดเนี้ย
ไม่
เป็นไงพี่เมฆผมเดาถูก
ไม่ได้ค่ะสามตัว
ภูมิใจเหลือเกิน
สามตัวนะอยู่ปั๊มน้ำมัน
เวกอาจังหวะ โอ้โหไม่โดน แค่ด่าพี่เมฆ
อุ๊ยโน
มันบักรถไว้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ
หมวกพังเลยอะฮัลโหลทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย
หมวกแถวนี้ก็เยอะแยะ โอ้โหวงบีไป
ถ้าน็อกสองชาร์จได้เลยนะเตรียมชาร์จได้เลยนะ
วัดพี่เมฆต้องวัดโอ้
โอ้โห วัดเหี้ยอะไรเนี่ย
ชุบกันนะ
วัดพื้นไปดิ
หมว กไปแล้วอะ
วัดพื้นไปดิ วัดพื้นเอ้ยข้างในบ้านมีหมวกอยู่
เฮ้ย เพื่อน
เอ้า ฮัลโหลทำอะไรกัน
ตีน ตีน
ไม่เอา
ตอนนี้มันอยู่
มันทะลุรถไง
ไม่เอาแบบนี้เดี๋ยวมันมาชาร์จ
ทางนู้นได้
เข้ามาตรงนี้ค่ะ
ชุบชุบชุบมัน โอ้โหวงก็จะมาแล้วด้วย
อุ๊ยขอโทษนะเบอร์สองฮัลโหล
ไม่ได้ต้องปล่อยเดี๋ยวไม่ได้ไม่กันนะ
ไม่เมื่อกี้นิดเปลี่ยนปืนผิดอันนี้ขอโทษ
คือตอนนั้นเลย
พี่ขับเลยขับเลยขับเลย
โอ้วงเจ็บแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ย
วงเจ็บเร็ว
เร็วเร็วขึ้นเร็วไป เอ้ย
ขับซ้ายขับซ้ายขับซ้าย
เอ้ยเล่นหลังห้องน้ำได้ห้องน้ำได้
อย่าชนอย่าชน
เล่นตรงนี้นะเอ้ยเล่นตรงเนินได้ฮัลโหลอย่าขึ้นไป ไม่เอา
โอ้จบจบเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่บอกแล้วอย่าขึ้นไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันไม่ได้มัน 4-3ครับ
มันเล่น
ไม่ 4-2
ไม่มันเล่นตรงเนินได้เมื่อกี้
พี่เมฆขับรถแบบนี้
โอเคไม่เป็นไร